ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยผมแล้วนะกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะผมซึ่งของนี้นะผมที่ผมพามารับกันนะคือ Sapphire Star Top Hat นะผมหรือว่า Top Hat Sapphire ใบนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมดแค่ห้าร้อยชิ้นนะผมและตอนนี้เนี่ยยังไม่ออกสักชิ้นเดียวนะผมเพราะของเนี่ยมันเพิ่งเข้ามานะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นะคือ map RATCLICKERSUGC นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาละผมหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมสำหรับ map นี้ก็ไม่มีอะไรนั้นเพื่อน map นี้ผมเป็น map เอ เอฟ เค นั่นเองนั้นเพื่อนนี่เลยครับผม เอ เอฟ เค ก็ไม่มีอะไรนั้นเพื่อนภายใน map เนี่ยเขาจะมีชีตอย่างนี้ให้เพื่อนเก็บนะผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะผมเดี๋ยวนี้ผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้เพื่อนด้วยนะผมเพราะลิงก์กลุ่มมาแล้วผมคนไหนที่เข้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะคูณตรงนี้ให้นั่นเองนั้นเพื่อนที่เรากดนะอ่ะส่วนวิธีการเล่นนั้นเพื่อนก็ไม่มีอะไรนั้นเพื่อนที่ผมเข้ามาทำประจำเนี่ยวิธีของผมนะผมจะมา login ตรงนี้นะผมทุกวันนั้นเพื่อนซึ่ง login ตรงนี้ผมเราจะได้เงินอยู่ที่ สามหมื่นนั้นเพื่อนอ่ะเหยียบไปได้เลยเนี่ยผมแค่นี้เองครับผมมาเหยียบทุกวันเนี่ยอันนี้มันสามารถรับเงินได้แล้วนั่นเองนะผมวันละ สามหมื่นนั้นเพื่อนและนอกจากนี้เนี่ยวิธีการได้รับ point นั้นเพื่อนตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่นั้นเพื่อนจริงๆเนี่ยชีททองคำที่ drop ตรงกลาง map ใช่ไหมตอนนี้มันไม่มีแล้วนั้นเพื่อนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาออกทำไมนั้นเพื่อนผมบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยอย่างดีแล้วเพื่อนเก็บทีได้เป็นพันเป็นพันนะผมแป๊บๆก็ได้เป็นแสนเป็นล้านแล้วผมอ่ะส่วนวิธีการแลกรับของนั้นเพื่อนใครที่แบบ point ครบนั้นเพื่อนอ่ะดู quest ยู จี ซี ของเราก่อนเลยผมลืมบอกไปเลยอ่ะเนี่ยผม quest ยู จี ซี ของเราผมใช้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนนั้นเพื่อนซึ่งตอนนี้นะผมมี point อยู่สองล้านสามแสนนั่นเองนั้นเพื่อนอันนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตกดแลกไปเลยละกันนะผมปึ๊บโอ้โหก่อนผมอัดคลิปตอนของมาลงเนี่ยของยังไม่ออกเลยนั้นเพื่อนแล้วดูดิออกไปโคตรเยอะนั้นเพื่อนออกไปสิบหกชิ้นละแหมกะจะเบอร์หนึ่งซะหน่อยอดเลยนะผมอ่ะก็ไม่เป็นไรกดรับเลยละกันนะผมศูนย์บาทนั้นเพื่อน โอเค point ของผมก็จะเหลือหนึ่งล้านนั้นเพื่อนเสร็จแล้วเหมือนเดิมนั้นเพื่อนเดี๋ยวนี้ผมจะขออนุญาตออกไปดู point สักนิดนึงครับผมว่าเราเนี่ยได้เลขที่เท่าไหร่แล้วหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับก็จะอยู่ในส่วนของ accessory ส่วนหัวนั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะผมขออนุญาตถอดนี้ละกันอ่ะไม่เอาถอดนี้ดีกว่าอ่ะแล้วใส่ top hat นั้นเพื่อนปั๊บ โอเค sapphire เฟี้ยวๆอย่างเงี้ยผมอ่ะก็สวยอยู่นั้นเพื่อนโอ้ดูดิซูมใกล้ๆแล้วกันเห็นไหมเป็น sapphire อย่างงี้นั้นเพื่อนอ่ะขออนุญาตดูเลขสักนิดนึงแล้วกันนะผมเลขที่ออกของเราคือเลขที่ออกปั๊บปั๊บ โอเคครับผมสิบเจ็ดก็ไม่แย่นะเพื่อนได้เลขสองตัวก็โอเคละอ่ะแล้วผมก็เป็นของฟรีง่ายนะผมสำหรับใครที่มีเวลาว่างหรือว่าใครที่จะไปนอนเนี่ยผมก็แนะนำมายืน on map นี้ก็ได้นะผมแป๊บเดียวก็ได้ผมคืนนึงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะคืนนึงได้ประมาณสักสี่หรือห้าแสนประมาณนี้ผมห้าชั่วโมงนะเพื่อนเอาแล้วผมสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะเพื่อนเพื่อนว่าไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ